สวัสดีค่ะ วันนี้อีจะมาแนะนำการทำเครื่องพ่นหมอกอัลตร้าโซนิกด้วยตัวเองนะคะ จริงๆผู้หญิงเราอะทำได้หลายอย่าง ถ้าคิดจะทำอะนะ แต่ก็ต้องศึกษา อีศึกษามาแล้ว ระดับหนึ่ง ศึกษามาจาก Google แหละ <laughs> เพราะจริงๆซื้อเขาเนี่ยมันแพงมาก เราเป็นประเภท เออ อะไรทำได้ก็ทำอะเนาะ ก็ลองทำดู ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ก็จะมีตัวนี้ค่ะ วันนี้อีจะแนะนำอุปกรณ์ก่อน แต่อียังไม่ได้ลงมือทำหรอกนะ อีเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน ก็จะมีชุดหัวพ่นหมอกค่ะ ชุดหัวพ่นหมอกเนี่ยก็จะราคาประมาณ สองพัน อัพอะนะ ก็แพงอยู่ ซึ่งเราก็เลยจะต้องทำอย่างระมัดระวังนิดนึง ศึกษานิดนึง ตัวนี้จะเป็นแบบ สิบ หัวค่ะ สิบ หัว แล้วก็จะมาคู่กับตัวแปลงไฟ ตัวแปลงไฟ สี่สิบแปด โวลต์ แล้วก็จะมีพัดลมค่ะ พัดลม สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กระแสสลับใช้กับไฟบ้านได้ แล้วก็จะมีลูกลอย ลูกลอยไว้สำหรับเติมน้ำ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็นปล่อง เอาไว้สำหรับให้ควันของเราอะขึ้นมาจากปล่อง พัดลมตัวนี้จะใช้ดันควันขึ้นมาจาก ขึ้นมาให้ขึ้นมาที่ปล่องอะเนาะ แล้วก็คือทุกอย่างเนี่ยจะต้องใส่ลงไปในกล่อง ใส่ลงไปในกล่อง แต่ตอนนี้อีมีสองแบบ ก็คือถ้าอีไม่เอาใส่กล่องนี้ อีก็อาจจะใส่กล่องโฟม ซึ่งอีก็คิดไว้สองอย่างก็คือมันราคาประหยัดแล้วก็หาได้ที่บ้านเนาะ เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปในกล่อง เดี๋ยวไว้มาติดตามชมกันนะคะว่าอีทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง มันจะใช้ได้จริงไหม <laughs> ก็มาลุ้นกันว่ามันจะใช้ได้จริงไหม